เครื่องบินมา เออ จ้า ฮึดฮึดเออมามามา มา อันนี้เขาเติมแก๊สอยู่ใส่แก๊สเขาเหมือดนะ บอกมีเบอร์โทรไหม แต่ว่ามันเป็นถังเล็กไหมเราซื้อถังเล็กมาไหมมีก็มีแต่ อ๋อ มันอยู่ในถังเขาแต่ โอเค เหมือนวิ่ง สามคันเลยวิ่ง เก่งจังเลยโอ้พี่ซันพาน้องขับรถ โอ้ โอ้พี่ซันขับมาแล้วมาตามมาตามก้นพี่ซันมา ฮะอะไรลูก อะไรนะ ไอคัตเตอร์รถอ๋อรถยี่ห้อ โอ้ยายไม่รู้จักเลย เออ ยายไม่รู้จักยี่ห้อรถเลย ฮึดฮึดดูจอมยุทธข่อยเอ้ยคน เออ โอ้ย ว้าวว้าวพี่ตามก้นพี่คอปเตอร์มาโอ้พี่คอปเตอร์พะนะ พี่ซันมา ตามก้นพี่ซันมาแล้ว ก็เล่นอยู่ดีแล้วเนาะมึงเนี่ยมีอ้ายเล่นน้ำไหม ทำไมพี่ซันไม่ไปเรียนวันนี้ อ้าวยังเหรอ อ๋อ ยังไม่เข้าโรงเรียนนึกว่าเข้าแล้วแต่ว่าลอยน้ำเก่งเก่งพี่น้องนี่ นมปุดนมปุดเลยนี่มุดปุดขึ้นนั่นน่ะเพิ่นสอนแต่น้อยๆผุนพะนะ เอ้ย รถเป็นอะไร โอ้รถล้มโอ้น้ำมันหมดเหรอ ฮึดฮึดอ้าวไปแล้วอ้าวจอมยุทธมาแล้ว อืดเอ้ยรถน้องเพชร อุ้ยเก่งเก่งเก่ง โอ้นี่รถหนูละลูกนี่ยายทำให้นะ โอ้ยพังเลย
รถคว่ำรถคว่ำรถตกเหวแล้ว
อืม ขึ้นได้แล้วเด้โอ้ยหนูเหรอลูกหนูมารับพี่ซันหน่อยลูกยกพี่ซันขึ้นหน่อย มาเป่าพี่ซันหน่อยมาเป่าให้พี่ซันหน่อยลูก เป่าให้พี่ซันเร็วๆ โอ้เจ็บไหมเจ็บไหม ไหนยายดูก่อน โอ้ยไหน
ไม่เป็นไรนี่ไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยเดี๋ยว
ไม่เป็นไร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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาเป่าให้พี่หน่อยหรือมาเป่าหน่อย มาพี่พลอยพี่พลอยพี่ร้องไห้มาเป่าให้หน่อยลูกมา
โอเคโอเคป้าโอเอา
มาเป่าหน่อยมา
อ๋อ โอเคโอเค
แม่กลับบ้านติไปไหน
โอเค ไม่กลัวไม่กลัว
โอ้ยมา
น้องโอเอาเห็นไหมน้องโอเอา
โอ้อย่าร้อง
โอเคป้าโอ
มาเป่าให้พี่หน่อย
โอเคโอเค
โอ้พี่พลอยเศร้าเลยพี่พลอยอ่ะ โอ้อยากกลับบ้าน โอ้ยตรงไหนตรงนี้เหรอ ตรงนี้หนูอยู่ตรงนี้หนู โอ้หนูอยู่ตรงนี้ ไห้ไอ้ไห้เลย เจ็บโอ้ยไอ้เจ็บ
ให้ด้วยเห็นไหม
นั่นน้องตีให้แล้วนั่นตีหนูให้แล้วนั่น เอ้ยหนูตัวใหญ่ หนูตัวใหญ่มัน ทำขาหนูเจ็บเลยเอาเป่าให้พี่หน่อยลูกเป่าให้พี่หน่อยเป่าให้หน่อย
เห็นไหมน้อง
เป่าโอ้ยเป่าโอ้เพียงโอ้ยโอ้เป่าโอ้ยเอาพี่พลอยเอาให้พี่พลอยเป่าให้หน่อย โอ้ยอยากกลับบ้านอย่างเดียว เอา โอเค โอ้ย โอ้ยอยากกลับบ้าน
บ๊ายบายน้อง
เอาบ๊ายบายน้องก่อน บ๊ายบาย <laughs> เอารถคืนให้เอารถคืนให้พี่ด้วยเอารถคืนให้พี่อ๋อ โอ้เป่าโอ้เขาอยากเป่าขาเอาเป่าลูกเป่าโอ้หาย โอ้คนนี้ก็ไปหน่อยให้พี่พลอยหน่อยพี่พลอยเป่าให้ พี่พลอยเป่าให้พี่พลอยเป่าให้หน่อยลูก เอาเป่ามือเป่ามือ มา พี่พลอยเอามือตรงนี้มามือตรงนี้ให้พี่พลอยเป่าน้องพลอยเป่าให้หน่อยโอ
เป่าแล้ว อู้หายแล้
้ยหาย
ว
นั่นหาย
โอ้
ไอ้ไหนน้องเพชรยังไม่เป่าเหรอเอามือมามือมา
ไม่เอาให้น้องเพชรเป่าให้
เอาเป่าให้หน่อยเป่าเป่า
เป่าเป่า
เป่าหน่อยลูก
เป่า
เป่า เอ้ยหายเอา
หายแล้
รถให้พี่เอารถคืนให้พี่ด้วย
ว เอาเล่นเลยก็ได้
เอาพี่เอารถคืนให้พี่ด้วย
เอาให้น้องก็ได้เอาให้น้องเลย เอาแบ่งน้องด้วยสิ
อย่าพึ่งนะอย่าดูเขาจะคืนไหม เป่า โอ้ยเป่า โอ้ยหอมโอ้ หอมเราเขินเอา หอมเราเขินโอ้ไหนไหนน้องเพชรหอมสิน้องเพชรหอมพี่ก่อน
น้อง เอา
น้องเพชรหอมพี่ก่อนเอาหอมด้วยหอมด้วย
ให้น้องหอมด้วย
โอ้ยเขินไอ้ก็เขิน
โอเคได้
เออ เฮ้ยเป็นไดสองสาวข่อยให้กำลังใจอ้าย เห็นอ้ายให้ เดี๋ยวน้องไปคืนให้นะ อ่ะ โอ้ อ่ะ เอาขอบคุณค่าก่อนลูกอึ๊บเออขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่ะโอ้จะเป่าอีกแล้วโอ้ยยังพันได้แล้วโอ้ยกอดคอโอ้ยหอมตีโอ้ยกอดคอ โอ้ยบ่แล้วดอกมือแก้วมือนี่เอา เออรถ รถ
โอเค
โอ้ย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 ไอ้โอ้ย จอมยุทธนี่จอมยุทธนี่พังมือนี่แหละจอมยุทธนี่ ไอ้ก็เขิน
ไอ้ก็คือ
อันเจ็บไม่เท่าไหร่แล้วไอ้ขายหน้าเยอะมากเลย
กำลังสนุกเลย
มาเล่นต่อมาเล่นต่อนี่
เล่นกับน้องไหม
เห็นไหมเห็นไหมนั่น อึด
เล่นไหม อ๋อไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นอ๋อ
เขาต้องไปดูดอันนั้นก่อน
ฮะ
ดีใจแล้วค่อยมาใหม่
บ่
อ๋อ
อ๋อดูดมัมมัมมัน
จ้ะ
แต่เลิกแล้วมันบ่เลิกกินนมแล้วมันบ่
กินขวดกินดูดกล่อง
อ๋อ
เขาต้องไปดูด
กินหลายมือบ่กินแบบมือละหลายกล่องบ่
แล้วแต่วันสามหรือวันก็สองวันก็สี่แล้วแต่เขาหิว
เออ
อ๋ออยากติดพลาสเตอร์ด้วย
เออ
อ่ะมันไม่มีแผลนะมันหายแล้วไง
อ่า ผู้ใด เจ้าเป็นผู้เลี้ยงเต เออ เออเลี้ยงที่ก็สิ โอ้ย พาเว้าแบบใดเขาก็สิเว้าแบบนั้นเนาะแม่นบ่
ใช่
อืม
เขาบอกแบบใดเขาก็เว้านำเขาแบบนั้น
อืมแล้ว อันนี้ก็
อืม
บายบาย
โอ้ย
แต่คนนั้นน่ะยายเลี้ยง
อืม อ๋อ
โอเคโอเค มามามาเออเรียกพี่
มา
บายบาย
มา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 
บายบาย
เอา
โอ
ตกใจขึ้นมา
้ บายบาย
วันนี้ตื่นเช้าด้วยก็เลย
โอ้
งอแงโอเค
นอนอยู่บ่นอนเว้นอีก
บางวันก็ไม่นอน
เต้ เอ้ยพี่ครับพี่ซันงอแงแล้ว อันนี้ก็จะถึงเวลาแล้วนี่ถึงเวลานอนเหมือนกัน ไหนใครง่วงแล้วยกมือขึ้น โอ้ไม่มีโอ้อะไรล่ะลูก หลุมอยู่ตรงนี้ลูกนี่นี่นี่เนี่ยหลุมเนี่ยหลุมอยู่ตรงนี้นี่หนูระวังนะนี่หนูอย่ามาใกล้นะ หนูอย่ามาใกล้นะลูกเด้อ หนูเข้าไปข้างในไป หนูเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในนี่เข้าไปข้างในมาเข้าไปข้างในค่ะนี่นี่เข้ามาข้างในเข้ามาอึ๊บโอเค พี่ไปนอนแล้วน่ะพี่ซันไปนอนละ พี่ซันง่วง พี่ซันไปนอนนะคะพี่ซันง่วงแล้วหนูง่วงยัง โอ้พี่ซันนอนนอนเอ้ย ไป ขึ้นไปวิ่งวิ่งบนโน้นวิ่งโน่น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 วิ่งไปใหญ่ๆโน่นน่ะไปเอาขึ้นไปเอารถขึ้นไป ไปเอาไปไต่ตรงใหญ่ๆนะเด้อตรงนี้มันเล็ก นั่นแหละโอเค โอเควิ่งตรงนี้แหละวิ่ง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  เอา เห็นไหมวิ่งเลยวิ่งตามกันเลยเอ้าชนกันรถโอ้พี่ซันไปนอน พี่ซันไปนอนลูกพี่ซันไปนอน จ้า นอน โอ้นอนพี่ซันไปนอนอย่างเงี้ยหลับตาหลับตาพี่ซันหลับตานอน จ้า หนูก็จะเป็นอาบน้ำนอนเหมือนกัน หนูจะกินหม่ำๆนอน ไหนลูกไหน ไม่ต้องไปนะไม่ต้องไปนะมาเครื่องบินมาแล้วนั่น พี่ซันไปนอนแล้วนั่น พี่ซันลื่นไอเนี่ย ลื่นตรงปูนดำๆเนี่ยหินดำๆเนี่ย ฮะเครื่องบินมายังโอ้นอนเหรอพี่ซัน